กวีศิลป์ กลอนสั้นจุ๊ดจู๋บทที่ 149 นะครับ <coughs> มนุษย์นั้นแสนประหลาด ต่างไม่อาจจะคาดเดา มีความคิดที่เร่งเร้า สร้างเพื่อเอามาทำลาย จะสิ่งไหนที่สรรสร้าง ทำลายล้างจนหมดหาย พัฒนาและวอดวาย เหมือนต้องตายหลังเกิดมา ก็เป็นบทกลอนที่เปรียบเทียบเกี่ยวกับการสร้างสิ่งต่างๆที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นเทพีหรืออนุสาวรีย์ฮะ สุดท้ายก็ไปทำลายทิ้งจากกลุ่มคนที่ไม่ชอบนะ สร้างมาเป็นพันปี ทำลายทิ้งในไม่กี่วินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สรรสร้างเพื่อทำลายนะครับ เหมือนความรักของผม ที่มีให้คุณมานาน ถูกทำลายด้วย ใครสักคนที่แย่งเธอไป อะไรวะ